อินเดียคือแหล่งเกิดของศาสนาพุทธ แล้วทำไมศาสนาพุทธถึงหายไปจากอินเดีย เพราะอะไรเรามาฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง พระภิกษุสงฆ์เกิดแตกสามัคคี ชิงดีชิงเด่นแย่งกันเป็นใหญ่ หลงไหลในลาภยศสการะ ติดอยู่ในพิธีกรรมมากกว่าการศึกษาและปฏิบัติธรรม มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขคำสอนไปจากเดิม แล้วก็เพิ่มเติมไปใหม่ด้วย ทำให้เกิดสันธธรรมปฏิรูป จะเห็นว่าการสังคายนาแต่ละครั้งที่ทำในอินเดียย่อมมีมูลเหตุมาแต่การแตกแยกของพระภิกษุสงฆ์ สอง ขาดผู้อุปถัมภ์ พระพุทธศาสนาเจริญและดำรงมาได้ก็เพราะมีพระเจ้าแผ่นดินให้ความอุปถัมภ์บำรุง เมื่อสิ้นกษัตริย์ผู้มีความเลื่อมใสพระพุทธศาสนาก็เหมือนกับต้นไม้ที่ขาดน้ำและปุ๋ย สาม ถูกศาสนาอื่นเบียดเบียน เช่น ศาสนาฮินดูที่เป็นคู่แข่งเราอยู่แล้ว เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ฮินดูประกาศคำสอนของตนเองเป็นใหญ่ ส่วนพุทธศาสนาก็มีบ้าง แต่ก็เท่ากับว่าเป็นการทำลายตัวเองและถูกคนอื่นทำลาย สี่ เพราะคำสอนของพระพุทธศาสนานั้นเป็นคำสอนที่ทวนกระแส คือ ตรงดิ่งไปสู่ความจริง เป็นการฝืนใจคน ต้องดึงคนเข้าหาหลักการ ไม่ใช่หลักการเข้าหาคน ไม่บัญญัติหรือสอนไปตามความชอบความพอใจของคนบางคน แต่สอนไปตามความเป็นจริง ทำให้คนบางคนเกิดความเอื่อมระอา พากันไปหันไปนับถือศาสนาที่สอนถูกใจนั่นเอง พุทธศาสนาปฏิเสธวรรณะ ซึ่งขัดต่อวรรณะของอินเดียอยู่แล้ว ที่ยึดมั่นลัทธิประเพณีนี้อยู่แล้ว หก เพราะว่าพระพุทธศาสนาได้รับเอาลัทธิตันตระของอินเดียมาปฏิบัติ จึงเป็นการขัดต่อคำสอนอันดั้งเดิมของพุทธศาสนานั่นเอง เจ็ด สมัยที่มุสลิมเข้ามามีอำนาจ กษัตริย์มุสลิมได้แผ่อำนาจไปในที่ต่างๆอย่างกว้างขวาง และพร้อมกันนั้น อิทธิพลของศาสนาอิสลามก็ได้แพร่ไปตามกัน จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพุทธศาสนาที่กำลังจะล่มพับอยู่แล้ว ถึงกับอวสานไปจากอินเดียไปเลย และมันอาจจะมีอีกหลายสาเหตุที่ทำให้พุทธศาสนานั้นหายไปจากอินเดีย แต่นี่เป็นเพียงหลักฐานที่คนส่วนใหญ่เห็นและก็รู้ว่าทำไมมันถึงหายไปจากอินเดียนั่นเอง